ขนมกล้วยสูตรแป้งน้อย สูตรนี้แป้งน้อยเหนียวนุ่มข้ามวันเลยค่ะ แช่ตู้เย็นก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ สูตรนี้ไม่ใส่แป้งเท้ายายม่อม มาพร้อมกับเคล็ดลับทำยังไงให้แป้งเหนียวนุ่มข้ามวันไปทำกันค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกๆ ห้าร้อย กรัม ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ติดฝาดแล้วก็ไม่ติดรสเปรี้ยวค่ะ นำมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง แปดสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา หัวกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แบ่งใส่สามครั้งนะคะ ใส่ไปเรื่อยแล้วก็นวดให้เข้ากันไปเรื่อยทีละหนึ่งรอบนะ พอเราใส่กะทิหมดแล้วนะคะ ก็ให้นวดแป้งต่อไปอีกสามนาทีนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ขนมของเราเหนียวนุ่มข้ามวัน ก็อยู่ตรงที่ขั้นตอนการนวดแป้งเนี่ยแหละค่ะ เราจะนวดต่อไปอีกสามนาทีนะคะ พอนวดแป้งได้ที่แล้วใส่กล้วยที่บดไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ แปดสิบ กรัม ขั้นตอนนี้เราจะนวดให้เข้ากันนะคะ อีกสามนาทีค่ะ พอเรานวดให้เข้ากันครบสามนาทีแล้วนะคะ ก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ เราจะพักแป้งไว้ค่ะนอกตู้เย็น สามสิบ นาทีค่ะ พักแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ถ้วยสำหรับนึ่งนะคะ เบลใช้เป็นถ้วยตะไลแบบนี้นะ ถ้วยของเรานะคะจะทาน้ำมันก่อนบางๆ เวลาแกะจะได้ไม่ติดนะคะ ถ้าใครไม่อยากทาน้ำมันที่ถ้วยนะ ให้นำถ้วยไปนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ เวลาแกะจะได้ไม่ติด พอพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้คนผสมแป้งให้เข้ากันดีก่อนอีกหนึ่งรอบนะ ก่อนนำขนมตักใส่ถ้วยนะคะ ตักขนมใส่ถ้วยให้เต็มถ้วยได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้านหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนหรือว่ากล้วยนะคะ อันนี้ตกแต่งได้ตามใจชอบ หรือจะไม่ตกแต่งก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วไปนึ่งกัน น้ำสำหรับนึ่งนะคะ ใส่ สองถึงสาม ข้อนิ้ว น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ก่อนนำขนมขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟแรง สิบห้า นาทีนะคะ พอเรานึ่งขนมเสร็จแล้วนะ ก็พักขนมไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ก่อนนำขนมมาแกะค่ะ เขาถึงจะแกะง่ายนะคะสำหรับวิธีเก็บนะคะ พักขนมไว้ให้เย็น เก็บใส่กล่อง ปิดฝาให้สนิท นำเข้าตู้เย็นค่ะ เวลาจะทานนะคะ ก็นำมาอุ่นในซึ้งนึ่ง หรือว่าอุ่นในไมโครเวฟนะคะ สัก สิบถึงยี่สิบ วินาที ก็นุ่มเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดใครไม่อยากอุ่นนะคะ ก็นำออกมาวางไว้ให้คลายความเย็นลง สักพักก็นุ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทัน สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ